สวัสดีครับ ผมลีซอนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยนะครับ เจอกับมาเลเซียถล่มไปได้ สามศูนย์ ล้างแค้นจากที่พลาดท่าในเกมแรก ซี Games มานะครับ ก็ทำได้สำเร็จ ผมว่าผู้เล่นหลายๆคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้กระทั่งโค้ชโยเองนะครับที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ในเกมแรกที่เจอกับเวียดนามเนี่ยเกมนี้ก็ทำได้ดีเกือบทุกคนเลยนะครับ ก็ผู้เล่นในในแนวรุกเนี่ยก็ สร้างความอันตรายสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของมาเลเซียได้เกือบทุกคน ดูดีแทบทุกคนเลยนะครับ แนวรับเองก็แข็งแกร่งนะฮะไม่เสียประตูในเกมนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยม เบนจามินเดวิสนะครับที่มีความคล่องตัวนะครับ มีการกระชากลากเลื้อยที่ดุดันนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งมากนะเอาเขาไม่ลงนะครับโดนเตะโดนอะไรก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้นะครับ ไม่มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นใดๆก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับดุดันมาก ผมว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยก็รอเขาอยู่แล้วนะฮะในอนาคตข้างหน้านะครับ สุพนัทเหมือนตาเป็นตัวจบที่ ทีมชาติไทยเราจะขาดไม่ได้นะครับในชุด ยู ยี่สิบสาม อาจจะไม่ได้โดดเด่นในการมาร่วมเล่นอะไรมากนะครับ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาทำประตูแล้วเนี่ยเขาทำได้นะครับ ก็จะไม่ต้องมีเขา ชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว ผมว่าเป็นอีกมิดฟิลด์คนหนึ่งที่ทีมก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะสไตล์ของเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายและมีความคล่องตัวสูง นะครับ เป็น playmaker ได้กระชากลากเลื้อยได้และริมเส้นจ่ายบอลได้นะครับ หลายๆครั้งที่เล่นทางด้านขวาและตัดเข้ามาด้านในเนี่ยแล้วจ่ายทะลุหลังลายให้กับสุพนัทหลุดไปเนี่ยนะครับมีหลายครั้งแล้วก็เป็นประตูด้วยนะครับ ได้แอสซิสต์ หนึ่งลูกแล้วก็สอดตัวเองเข้าไปยิงประตูได้ด้วยในลูกที่สองนะครับ เป็นหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งประตูของชาญณรงค์ก็ดูดีดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเกมที่เล่นกับเวียดนามพอสมควรนะครับ ก็มีผู้เล่นในแดนกลางนะฮะคุมจังหวะคุมเกม แล้วก็คอยจ่ายบอลจากตรงกลางก็อย่างกฤษดากาแมนแล้วก็ธนวัฒน์นะครับสองคนนี้เนี่ยผมว่าลงตัวพอสมควรนะคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะกระชากลากเลื้อยพาบอลขึ้นมาจากแดนกลางได้นะครับ อีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์เล่นทีมชาติชุดใหญ่มาได้แชมป์ซูซูกิคัพมานะครับคือเจ้าแล้แล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยคุมจังหวะคุมเกม มิเคลสัน ก็เป็นผู้เล่นที่เล่นแบ็คขวาได้ดี นะผมชอบสไตล์การเล่นของเขาพอสมควรเหมือนกันนะครับในการในการที่จะเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับเกมรับก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับมีความเร็วเติมเกมรุกได้ดีนะครับขึ้นไปจ่ายบอลเปิดบอลให้กับในแนวรุกเนี่ยทำประตูได้ด้วยเมื่อคืนนี้นะครับก็มีหนึ่งแอสซิสต์ผมว่าอนาคตไกลนะสำหรับเด็กคนนี้นะครับลูกครึ่งอีกคนหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะสอดแทรกขึ้นมาเล่นทีมชาติชุดใหญ่ได้นะครับในตำแหน่งแบ็คขวาเราก็ตัวเลือกก็ยัง ยังมีไม่มากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้ดีเลยนะครับสำหรับทีมชาติชุดใหญ่ของเรานะฮะ อีกคนหนึ่งที่น่าต้องพูดถึงนิดนึงก็คือเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ ซึ่งเกมแรกก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มาเกมนี้ผมว่าเขามีประโยชน์กับทีมค่อนข้างเยอะนะในเกมรุกอ่ะ เขาแสดงตัวรับบอลนะฮะได้บอลบ่อยมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะร่วมเล่นกับทางด้านของฉัตรมงคลได้ดีทางด้านฝั่งซ้ายนะครับก็มีการตัดในเข้ามาจ่ายบอลจ่ายอะไรก็ถือว่าได้ทำได้ดีดีกว่าเกมแรกผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเกมด้วยนะครับพอได้เล่นเกมแล้วเนี่ยเริ่มเกมแรกไปแล้วเนี่ยเกมแรกมันอาจจะไม่ค่อยดีเกมสองมันก็ต้องค่อยๆปรับค่อยดีขึ้นก็จะเป็นเรื่องเรื่องนั้นไปผมว่าก็เป็นสิ่งที่ที่น้องๆสามารถที่จะปรับตัวได้นะครับ ด้วยด้วยเกมแรกกับกับเวียดนามเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกับเกมกับมาเลเซียนะครับก็ผมว่ามันเป็นเกมแรกของทัวร์นาเมนต์มันอาจจะทำให้ก็อาจจะค่อนข้างเกร็งแล้วก็อาจจะยังไม่ได้แบบเอ่อลื่นไหลในในในเกมมากนะครับอย่างที่เรื่องอย่างที่ทราบกันว่าเรื่องของเวลาด้วยมีเวลาซ้อมแค่วันสองวันเท่านั้นเองนะครับก็อาจจะทำให้ ต้องมาไล่ตามตีเสมอเขานะครับ พูดถึงเกมเวียดนามเนี่ยก็มีเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของโค้ชโย่งนะครับที่ทำให้ดีในเกมแรกนะครับเปลี่ยนผู้เล่นแล้วได้ประตูสองประตูกลับมาตีเสมอนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคะแนนที่สำคัญนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีแต้มจากเกมแรกเนี่ย เราโอกาสเข้ารอบก็ริบหรี่มากนะครับอ่ะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยถอดนูสบอมออกค่อนข้างเร็วเนี่ยก็เลยได้ค่อนข้างได้เห็นผลว่าเออการเปลี่ยนตัวเร็วของพี่โย่งเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วได้ผลนะครับก็ต้องชมพี่โย่งด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ชอบสไตล์ของพี่โย่งเท่าไหร่แต่ว่าในเมื่อทำได้ดีเนี่ยก็ควรจะ ชื่นชมกัน เกมสุดท้ายเจอกับเกาหลีใต้อย่าเพิ่งไปคิดเยอะครับผมว่าสิ่งที่ต้องทำที่สุดเลยก็คือเอาชนะเกาหลีใต้ให้ได้นะครับโอเคมันอาจจะยากหน่อยเสมอก็ยังดีนะครับแล้วก็ให้ไปลุ้นให้เวียดนามเนี่ยไม่ชนะมาเลเราก็จะมีโอกาสเข้ารอบนะครับซึ่งก็เวียดนามเนี่ยลุ้นมากกว่าเราอย่างน้อยแหละยันเสมอให้ได้แล้วกันนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้แฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ด้วยนะครับผม